จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้เห็นสถานการณ์ที่วิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา เพราะว่าหลายๆพื้นที่ที่ทำพนังกั้นน้ำไม่สามารถที่จะต้านทานแรงน้ำและระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ และสถานการณ์ล่าสุดขณะนี้นะคะดิฉันจะคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 14 ค่ะผอ.เฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับครับสวัสดีครับคุณณัฐาครับ
ผอ.ขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลบางสะพานเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมาอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วครับเพราะว่าทาง กรมชลประทานนะครับแล้วก็ทางสำนักงานชลประทาน24แล้วก็ หลายหน่วยนะครับตำรวจทหาร คนในโรงพยาบาลท้องถิ่นปกครองอะไรเรามาช่วยกัน กั้นกระสอบทรายนะครับที่หน้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็วางแผนกับท่านผู้การจังหวัดประจวบนะครับ เพื่อจะ ป้องโรงพยาบาลไว้นะครับมากันเป็น ร้อยๆชีวิตนะครับเมื่อเช้าจนถึง เรียงกระสอบทรายและตั้งเครื่องสูบน้ำของกรมชลประทานก็ประมาณ4เครื่องของป้องกันภัยอะไรต่างๆอีกตัว2ตัวนะครับแล้วก็พยายามกันเต็มที่ ก็สูบออกแล้วก็เสริมกระสอบทราย กันโดยตลอดนะครับช่วยกันเต็มที่ ก็สู้กันเต็มที่จนมาถึงเวลาประมาณสัก3 ทุ่มกว่า นะครับกระสอบทรายที่เราวางไว้ประมาณเมตรหนึ่งถึงเมตรกว่าๆนี้นะครับ ก็ต้านไม่ไหวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
น้ำมันก็เป็นคลื่นเป็นอะไรด้วยแล้วกระสอบทรายคง ไม่สามารถรับแรงได้ครับก็เลยทะลักเข้ามาที่ในโรงพยาบาลครับ
แล้วตอนนี้ผู้คนที่ไปรวมกันเพื่อที่จะกู้สถานการณ์ขณะนี้อยู่ที่ไหนกันคะผอ.คะ
คือตอนนี้ต้องนำเรียนตรงๆนะครับน้ำ แล้วก็ คงยังกู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเราจะต้องพอกระสอบทรายทะลักน้ำก็เข้ามาในโรงพยาบาลทันทีนะครับ ทาง อาสาสมัครทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันขนทรายไปกั้นตรงประตูทางเข้าโรงพยาบาลก่อนนะครับ แล้วทางคุณหมอทางคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่แล้วก็พวกเราเนี่ยนะครับช่วยไปขนระเบียนผู้ป่วยนะครับซึ่งโดนน้ำ ขังอยู่ครับรีบขนขึ้นมา ไว้ที่ชั้น2ก็ต้องน้ำเข้ามาโรงพยาบาลประมาณเป็นเมตรนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
ณเวลานี้ครับต้องว่าอีกทีก็พรุ่งนี้ครับแต่ฝนเนื่องจากฝนตกหนักมากไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงณเวลานี้น่าจะเบาลงมานิดหนึ่งครับ
ค่ะ แต่ขณะนี้ทุกท่านปลอดภัยใช่ไหมคะ
ปลอดภัยนี่ผมกำลังอยู่กับ คุณพยาบาลมาบอกว่า มีจะให้ไปช่วยคนที่ติดอยู่ในโบสถ์ ตามบางอำเภอบางสะพานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะเดี๋ยววางหูโทรศัพท์ก็คงจะต้องไปหารือว่าจะช่วยยังไงนะครับเพราะว่า น้ำค่อนข้างแรงครับแล้วก็ตอนนี้เราทางโรงพยาบาลเขาดับไฟทั้งหมดแล้วครับเพราะเพื่อความปลอดภัยครับ
ค่ะขณะนี้น้ำที่โรงพยาบาลสูงประมาณ1เมตรนะคะ
อาหาร ครับประมาณเมตรกว่าๆแล้วครับ
ค่ะก็คือไม่มีความพยายามที่จะต้องกั้นกระสอบทรายแล้วดูเพราะว่าดูแล้วก็คงจะไม่สามารถกั้นน้ำได้
ประมาณนั้น กระสอบทรายล้มหมดแล้วครับที่วางกันไว้เป็นหลายร้อยเมตรล้อมรอบโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีข่าวลือมาตลอดทั้งวันค่ะผอ.เรื่องของระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำว่าน้ำล้นทะลัก และเข้าท่วมด้านท้ายอ่าง ข้อเท็จจริงคืออะไรคะผอ.ที่อ่างเก็บน้ำโป่ง30อ่างเก็บน้ำคลอยลอยและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับคืออย่างนี้ครับทั้งสองอ่างนี้เป็นอ่างเก็บน้ำคลองลอยนะครับก็เป็นอ่างขนาดเล็กนะครับมีความจุเนี่ยที่พูดความจุให้ฟังเนี่ยเพื่อจะได้เห็นภาพชัดความจุ 260,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำโป่ง30เนี่ยความจุ 850,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับสร้างมาก็ใกล้เคียงนะปี 229 แล้วก็ปี 235 นะครับ ทั้งสองอ่างนี้นะครับ คืออ่างเดี๋ยวต้องอธิบายทีละอ่างนะครับอ่างเก็บน้ำคลองลอยนะครับ 260,000 เนี่ย เรามีช่องระบายน้ำล้นนะครับที่เรียกว่าสปินเวย์เนี่ยมีอยู่2ช่อง นะครับ คราวนี้ณเวลานี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกโดยค่าเฉลี่ยเนี่ย น่าอยู่ประมาณเกือบ200 มิลลิเมตรแล้วนะครับ ตกต่อเนื่องทั้งวันนะครับอันนี้การทำงานของช่องระบายน้ำล้นเนี่ยระบายเต็มที่นะครับถ้าน้ำไม่ระบายออก อย่างนี้เขื่อนต้านไม่ไหวครับ มันก็เป็นธรรมชาติที่เขาปล่อยออกมาคือมันจะมีช่องระบายน้ำล้นอยู่แล้ว โดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนอ่างเก็บน้ำของโป่ง30ก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีตัวระบายน้ำล้นแต่ว่าเวลาเขาเข้าไปดูนะครับก็มีคนส่งทางโซเชียลมาให้ดูนะครับก็พยายามอธิบายไปว่าคือน้ำที่มันมามากเนี่ยเวลาข้ามสปินเวย์นะเขาออกแบบให้น้ำล้นอยู่แล้วนะครับก็จะดูเหมือนมากดูอาจจะเป็นน่ากลัวอะไรนี้นะครับแต่ตัวเขื่อนคือณเวลานี้
ก็คือ
ก็จะมีของทางท้องถิ่นอะไรต่างๆนะครับผู้ใหญ่บ้านต่างๆที่เขาพอติดต่อได้เขาโทรเข้ามาบอกทางท่านปลัดจังหวัดบ้างทางท่านนายอำเภอบางสะพานบ้างก็ยังได้รับรายงานว่าเป็นปกติอยู่ครับ
ค่ะคือสภาพอ่างยังเป็นปกติแต่ว่าไม่สามารถที่จะรับน้ำที่ล้นทะลักสปิลเวย์ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นเรื่องปกติน้ำจะต้องผ่านตัวช่องสปินเวย์ครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำที่เข้ามาในฝนตกหนักมากตัวเขื่อนก็จะมีช่องตัวระบายตัวปกติครับเป็นอัตโนมัติของมันเลยครับ
ค่ะ ภาวะน้ำทะเลที่มีรายงานว่าจะหนุน ขึ้นสูงอีกในคืนนี้ผอ.ได้รับรายงานอย่างไรบ้างคะ
คือน้ำทะเลเนี่ยช่วงเที่ยงนะฮะดูจากหน้าโรงพยาบาลนี่นะครับคือเราดูเพราะว่าตอนนี้หน้าโรงพยาบาลยาวไปถึงตัวอำเภอบางสะพานในน้ำเต็มหมดแล้ว แต่ว่าน้ำที่ผ่านหน้าโรงพยาบาลนี่ไหลปู๊ดเลยนะครับช่วงเที่ยงถึงจะถึงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงค่ำเนี่ยที่น้ำทะเลหนุนเนี่ยมีผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับก็คือน้ำมันก็จะต้องตื้ออยู่นะครับมันก็จะไม่สามารถระบายได้เต็มที่ครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ย พอเช้าวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้นะเดี๋ยวถ้า เราสามารถจัดการเรื่องของการติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่เรามีอยู่แล้วได้เราก็จะสูบต่อครับ
ค่ะ น้ำท่วมครั้งนี้ดูเหมือนจะมีเสียงสะท้อนจากชุมชนจำนวนมากนะคะว่าหนักมากที่สุดในรอบ 20 ปีหรือว่าอาจจะมากกว่านั้น จะควรจะต้องมีแนวทางแก้ปัญหาในระยะ เริ่มต้นในระยะหลังจากที่น้ำค่อยๆลดแล้วนี่ควรจะทำอย่างไรคะ
คือต้องนำเรียนโดยตรงนะครับเพราะว่า อำเภอบางสะพานเนี่ยมีแม่น้ำบางสะพานเนี่ยผ่าตรงๆเลยนะครับแล้วอยู่ใกล้ภูเขามาก ในระยะยาวนะครับเดิมนะครับ สมัยก่อนมีอยู่ปี 248 ที่ท่วมหนักคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่ปีนี้หนักกว่า เคยคิดจะทำโครงการนะครับขุดคลอง บายพาส อ้อมตัวเมืองบางสะพาน นะครับ ในขณะเมื่อปี 2549 นะครับที่วางแผนไว้นะครับ ซึ่งก็ยอมรับเลยว่าไม่สามารถทำได้เพราะว่ามีประเด็นปัญหาเรื่องมวลชนนะครับเพราะว่าทำจริงคลองมันต้องใหญ่มากนะครับมีผลกระทบ ในถัดมาทางสำนักงานชลประทานนะครับทางกรมชลประทานเนี่ยก็ไปพิจารณาในเรื่องของการ บริหารจัดการ โดยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับ ข้างบนขึ้นมานะครับอ่างเก็บน้ำห้วยไทรทองนะครับ ที่ความจุประมาณ10ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในส่วนนี้ ก็คงจะได้แค่บรรเทาหนึ่งแค่นั้นเอง แต่ถ้ามองให้เหมือนจังหวัดชุมพรนะครับที่ผมเคยอยู่นี่นะครับแล้วก็ตอนนั้น พระองค์ท่านได้ทำโครงการคลองหัววังพนังตักอ้อมเมืองได้อย่างนี้นะครับ น่าจะดีกว่านะครับ ทำคลองอีกเส้นหนึ่งซึ่งจะอยู่เลียบเมืองนะครับอันนี้จะดีกว่าครับ
ค่ะเพื่อช่วยในการเร่งระบายน้ำนะคะสำหรับผอ.เองคืนนี้คิดว่าจะต้องประสานกับหน่วยงานใดหรือว่าอยากให้หน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเพราะว่าจากที่เข้าสายโทรศัพท์คุยกับหลายๆพื้นที่นะคะคืนนี้ประชาชนเดือดร้อนกันหลายจุดทีเดียวนะคะ
ครับก็เมื่อกี้ก่อนที่ทางคุณจะโทรมาก็คุยกับทางโรงพยาบาลนะครับก็คือเรื่อง อาหารสดนั่นแหละครับ ที่ทาง คนป่วยนี่ ได้อพยพออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่คนที่จะมีต้องอยู่ประจำนะครับคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของอาหาร สดอาหารแห้งที่ต้องเตรียมนะครับแต่เขาก็มีเตรียมบ้างนะครับแต่ฉุกละหุกนี้คงจะลำบากแล้วก็ พรุ่งนี้ถ้าฝนยังมีต่อเนื่องก็น่าจะเป็นเรื่องของระบบของไฟฟ้าด้วยนะครับที่ผมคิดนะครับ อาหารน่าจะเป็นสำคัญแล้วก็เครื่องน้ำดื่มนะครับ ยังไงก็จำเป็นอยู่ในตัวนี้ครับ
ค่ะ แล้วผอ.เองกำลังจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งนะคะจะเดินทางไปอย่างไรคะผอ.คะ
อุ้ยผมไม่ได้ไปครับเพราะว่าหนึ่ง ไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่าขนาดรถ
อ๋อค่ะ
ใหญ่ๆนะครับ ยังน้ำซัดตะกระจุยเลยครับไม่คืนนี้ต้องนอนทั้งเครื่องแบบข้าราชการที่โรงพยาบาลบาง ครับทุก
ค่ะ สัญญาณเริ่มไม่ดีแล้วนะคะขอบพระคุณมากค่ะผอ.คะ
ต้องติดว่ากันไหนครับที่จะทำได้ครับ
ค่ะ ให้กำลังใจนะคะผอ.คะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะคุณเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่14อธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะผอ.เล่าให้ฟังว่าเข้าไประดมกำลังเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเพื่อที่จะพยายามกั้นกระสอบทรายเพื่อที่จะพยายามไม่ให้น้ำเข้าไปที่โรงพยาบาลบางสะพาน กั้นได้สำเร็จในช่วงแรกแต่ว่าตั้งแต่3 ทุ่มเมื่อฝนตกหนักประกอบกับภาวะน้ำทะเลหนุนสูงด้วยนะคะไม่สามารถที่จะต้านทานแรงน้ำไว้ได้และที่กั้นน้ำก็พังลงแต่ขณะนี้ไม่มีรายงานว่า มีคนถูกกระทบนะคะเพราะว่าลำเลียงได้ทันค่ะอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ